แรร์เอิร์ธหรือแร่หายาก วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับข้อตกลงระหว่างไทยกับสหรัฐในการร่วมกันพัฒนาแรร์เอิร์ธร่วมกัน ก่อนอื่น แรร์เอิร์ธก็คือแร่ทั่วๆไป แต่เป็นแร่ที่ไม่ได้มีการพบทุกภูมิภาค จะมีเพียงบางภูมิภาคและบางประเทศเท่านั้น ซึ่งต้องไม่สนใจว่าแร่หายากที่ว่าประกอบด้วยแร่อะไรบ้าง แต่ที่น่าสนใจกว่าคือนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง และทำไมจึงมีความสำคัญ ขนาดที่ผู้นำสหรัฐใช้เป็นอาวุธลับของสงครามการค้าในการกดดันและต่อรองกับภาษีศุลกากรนำเข้าสินค้าไปสหรัฐ ใช้ผลิตแบตเตอรี่ยานยนต์ไฟฟ้า ซิปคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์เทคโนโลยีบางอย่าง นั้นก็ยังไม่น่าสนใจ เท่ากับว่าแร่เอิร์ธกำลังถูกนำไปพัฒนาเป็นพลังงานในอนาคต และอาวุธสงครามที่ล้ำยุค และมีการทำลายล้างสูง คาดว่าจะมีประสิทธิภาพพอๆกับอาวุธนิวเคลียร์ แต่มีประสิทธิภาพที่ล้ำยุคกว่ามาก สหรัฐเคยผลิตแรร์เอิร์ธได้มากที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จีนทุ่มเทและลงทุนในการผลิตแรร์เอิร์ธอย่างเงียบๆ ทั้งที่ในจีนเองและประเทศต่างๆ อีกหลายประเทศ จนปัจจุบันจีนสามารถผลิตแรร์เอิร์ธได้ถึง สองแสนเจ็ดหมื่น ตันต่อปี สหรัฐสามารถผลิตได้แค่ สี่หมื่นห้าพัน ตันต่อปี อันดับที่ สาม ออสเตรเลีย สามหมื่นหนึ่งพัน ตันต่อปี ไม่น่าเชื่อว่าไทยสามารถผลิตแรร์เอิร์ธเป็นลำดับที่ สี่ ได้ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ตันต่อปี ซึ่งคนไทยเพิ่งจะรู้เรื่องนี้หลังจากที่ปรากฏเป็นข่าวว่าไทยทำข้อตกลงกับสหรัฐไปเรียบร้อย รัฐบาลนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุล ปฏิเสธว่าข้อตกลงดังกล่าวไม่ใช่สัญญา แต่เป็นข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู ในการร่วมการพัฒนาจะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ และเรื่องนี้ผ่านมติคณะรัฐมนตรีไปเรียบร้อยแล้ว ความต้องการแรร์เอิร์ธของสหรัฐและจีนเป็นเรื่องที่มีลับลมคมใน จะบอกว่ายกเลิกคงไม่ง่ายเหมือนปลอกกล้วย สหรัฐจับมัดมือชกทำข้อตกลงกับไทยกับมาเลเซีย โดยที่ไม่มีการระบบในรายละเอียด มองได้สองแง่สองงาม เป็นการเซ็นเช็คเปล่าให้สหรัฐอเมริกาที่จะไปกรอกตัวเลขเอาเอง จีนกำลังจะร่วมผลิตแรร์เอิร์ธกับมาเลเซีย ด้วยกองทุนความมั่นคงมาเลเซีย กับตัวแทนเอกชนจีน ในนามรัฐวิสาหกิจจีน ญี่ปุ่นลงนามข้อตกลง แต่ระบุไว้ชัดเจนว่าแร่หายากที่ลงนามร่วมกันมีชนิดใดบ้าง เราจะได้คุ้มเสียหรือรู้เท่าไม่ถึงการ หรือจะเป็นเบี้ยในกระดานสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน อะไรก็ช่าง แต่วันนี้คนไทยไม่สามารถรับรู้ถึงอนาคตของตัวเอง จากภัยคุกคามความมั่นคง ด้านเศรษฐกิจและอธิปไตยของประเทศมากน้อยแค่ไหน สหรัฐ องค์กรอุตสาหกรรมแร่ธาตุสากล จีน แคนาดา รู้หมดว่าประเทศไหน จังหวัดไหน ภาคไหน มีแรร์เอิร์ธจำนวนมากน้อยแค่ไหน คนไทยอยากรู้ว่าทำไมสหรัฐถึงรู้หมด ทำไมสหรัฐไม่ทำข้อตกลงกับกัมพูชา เช่นเดียวกับไทยและมาเลเซีย และทำไมคนไทยไม่รู้ว่าการถลุงแรร์เอิร์ธในจังหวัดไหน นานเท่าไหร่แล้ว ทุนจากไหน สุดท้ายคือ คนไทยจะได้รับความปลอดภัยในระดับไหน